เราพูดถึง ความขัดสับสนของพรรคประชาธิปัตย์หรือการขัดแย้งมันเป็นเพราะอะไร ก่อนอื่นเราจะพูดถึงตำนานก่อนว่าตำนานประชาธิปัตย์นะถือว่าเป็นพรรคของกลุ่มสุโขทัยอยุธยา คือพวกอนุรักษ์นิยม พวกเอาเจ้า ตอนนี้จะแบ่งเป็นสองภาคภาคหนึ่งคือภาคเอาเจ้าภาค โหนเจ้ากับภาคไม่โหนเจ้ามันจะมีสองสองอย่าง วันนี้ที่ ประชาธิปัตย์มีอุดมการณ์ตลอดมาก็คือ รักสถาบันก็คือเอาเจ้าโดยหมายสายของพระนเรศวรมหาราชส่วนสายที่สองก็คือสายกรุงธน กรุงธนหมายถึงพรรค เพื่อไทยก้าวไกลอนาคตใหม่พวกนี้ถือว่าเป็นพรรคของ สายของพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งพวกนี้ก็เป็นพวกที่ ดับหนึ่งคือไม่เอาเจ้าสองตอนนี้ก็จะแบ่งภาคคือเอาเจ้าหรือเป็นพวกแหกกฎแบบปรีดี เป็นต้นมาจนทักษิณยิ่งลักษณ์ซึ่งตรงเนี้ย ความขัดแย้งคือพรรคประชาธิปัตย์เขาถือว่าเขาไม่ชอบแนวอุดมการณ์ของพรรคเดิม อันดับที่สามกลุ่มที่สามคือกลุ่มจักรีจักรีก็คือพวกทหารเพื่อมารักษาปกป้อง สถาบันชาติศาสนากษัตริย์ เพราะจากเกิดจากเหตุสองพรรคตีกันก็คือพรรคคือสายกลุ่มสุโขทัยพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย เป็น วี เอส กันมาตลอดหลายสิบปีเหมือนกันนี่คือต้นเหตุตำนาน วันนี้เราจะรักษามันได้อย่างไรหรือประเทศไทยจะอยู่แบบเดิมไหมจะอยู่เพื่ออย่างเช่นประชาธิปัตย์ก็กลุ่มเสื้อเหลือง ประชาประชา เพื่อไทยก้าวไกลเสื้อแดงเสื้อส้มเนี่ยจะต้องไฟกันไม่ลงรอยไม่ยอมรับกันแบบนี้ตลอดไปอย่างนี้หรือ วันนี้เราจะมีเคราะห์สองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือ พรรคประชาธิปัตย์ถึงการอยากจะเข้าร่วมกับแดงเนี่ย ในกฎเกณฑ์ของ โลกวิญญาณนะครับว่าถ้าคนเสื้อเหลืองไปร่วมเสื้อแดงหรือไปสนับสนุนเสื้อแดงอย่างเช่นทักษิณเนี่ย ถือว่าผิดกฎร้ายแรง ในกฎมนเทียนบานในกฎของพระมหากษัตริย์ท่านไม่ยอมรับมันจะมีปัญหาพวกนี้จะไปเจอวิกฤตเห็นไหมเหมือน ธรรมนัสเหมือนลุงป้อมเนี่ยจะเสียคนไปเลยหรือมันมันนี้ต้องระวังเพราะตรงนี้มันมีอะไรอย่างแต่มันมีตรงข้ามถ้าคนเสื้อแดงมาจงรักภักดีมา มาเข้าร่วมกับเหลืองไม่เป็นไรนี่มันมีเงื่อนไขนี่คือประเด็นให้สังเกต และวิเคราะห์ใน เหตุการณ์ของประชาธิปัตย์ที่มีการแตกแยกสองฝั่งอันดับหนึ่งถึงวิกฤตถึงเวลาที่ต้องสลายถึงเวลาที่พรรคเพื่อพรรคประชาธิปัตย์ต้องล่มสลาย สองถึงเวลาที่จะต้องสลายแดงเหลืองไม่ให้เกิดเหลืองแดงสามารถจอยกันได้มีเหตุการณ์สองอย่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตราบใดที่ยังมีเพื่อไทยยังมีทักษิณทักษิณ ก้าวไกลเพราะนั้นต้องเป็นรุ่นรุ่นหลานรุ่นหลานเหลนกลุ่มนี้ อย่างเช่นรุ่นกลุ่มของเพื่อไทยกลุ่มของกรุงธนอย่างเช่นพรรคของสายส้มเนี่ยพอจะได้สายส้มต้องเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเอาเจ้า ไหว้องค์พระที่ถูกเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ของประเทศไทยต่อไปเนี่ยหนึ่ง ประชาธิปัตย์กลับกลับไปฐานเดิมก็คืออุดมการณ์ประเทศไทยก็จะมีการขัดแย้งแบบนี้ตลอดกาลเนี่ยปัญหามันแก้ไม่จบ สองวิธีแก้ก็คือ ต้องสลายสามกลุ่มเนี่ย หากลุ่มหนึ่งที่มาประสานให้สามกลุ่มทะเลาะ ดีกันก็คือหาคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สองก็คือไหว้องค์พระที่ถูกพระไม่ใช่ปราบอั้งยี่ที่เราไหว้กันอยู่ปัจจุบันนะมันทำให้เหลืองแดงฆ่ากันได้และที่สำคัญจะมีองค์หนึ่งที่จะเป็นตัวมาช่วยรัชกาลที่สิบหรือราชวงศ์จักรีให้ครองราชย์ยั่งยืนมั่นคงก็คือเจ้าฟ้ากรมขุนกษัตราชิตซึ่งเป็น องค์ เขาว่าเป็นองค์เป็นเจ้าฟ้าก่อนเจ้าฟ้าสองราชวงศ์ซึ่งองค์เนี้ยจะเป็นตัวที่จะเป็นองค์ท่านที่จะช่วยให้ประเทศชาติเหลืองแดงไม่ฆ่ากัน สนใจลองดูครับลองไปปรึกษาดูในวันนี้เราอยากจะให้ประเทศไทยเดินได้ไม่ได้อยู่แบบเดิมๆสวัสดีครับ